สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมวันนี้พาทุกคนมา ดูบ้านโมเดิร์นขนาดใหญ่ครับใหญ่จริงๆตามที่เห็น นะครับขนาด ล็อกนี้ครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับตรงช่วงนี้จะอยู่ที่ห้า ห้าคูณแปดเมตรแล้วก็ฝั่งด้านนู้นครับ ฝั่งด้านนู้นที่มีระเบียงด้วยตรงนั้นคือล็อกละสี่เมตรนะครับแปด แปดบวกห้าเป็น แปดบวกห้าเป็นสิบสามครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับนี่ครับฝั่งด้านนี้ครับ สิบสาม ฝั่งด้านนู้นก็ล็อกละสี่ก็จะเป็นแปด บวกมาอีกด้านหน้าสามเมตรก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ บ้านหลังนี้เบ็ดเสร็จแล้วสิบเอ็ดคูณสิบสามเมตร นะครับ เป็นบ้านของคุณครูที่อยู่ใน หมู่บ้านบ้านหนองบัวงามครับตำบลโนนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์พี่แดงครับหรือว่าคุณครูแดงนะครับ ก็เดือนที่แล้วนะครับคุณแม่บอกว่าได้มาขึ้นบ้านใหม่ของพี่ที่ในหมู่บ้านนะครับผมก็เลยอยากจะพาทุกคนได้มาดูหนึ่งหลังที่สวยๆครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่เราจะไปสร้างบ้านนะครับบ้านหลังนี้เบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทครับ ตามที่เห็นเลยนะเป็นการซื้อวัสดุอุปกรณ์มาให้ ช่างได้ทำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าแรงนะครับพาทุกคนได้มาดูเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างในการที่จะเอาไปปรับประยุกต์ในการที่จะสร้างบ้านต่อไป ล็อกตรงนี้ครับนี่ครับ ที่มีระเบียงยื่นออกมาด้านหน้าตรงนี้คือล็อกละสี่เมตรนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับห้องนอนคือ สี่คูณห้าเมตรนะครับสามห้องเลย ส่วนห้องน้ำก็สองห้องครับ นี่ครับอันนี้คือฝั่งด้านข้างผมจะพาทุกคนได้เดินมาดูด้านข้างก่อนนะครับ ตอนนี้คุณครูแดงหรือว่าพี่แดงไม่อยู่ครับก็อยู่แต่ คุณพ่อและคุณแม่ซึ่งก็เป็นลุงที่ผมรู้จักอยู่นะครับก็เลยขออนุญาตท่านที่เพื่อที่จะ มาถ่ายรีวิวดูแบบบ้านนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคน ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ครับตามความเหมาะสมแล้วก็ตามงบประมาณที่เรามีอยู่อย่างน้อยๆก็จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะเอาไปทำบ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดู บริเวณในตัวบ้านกันครับอันนี้เป็นระเบียงด้านหน้าครับยื่นออกมาอยู่ที่สามคูณแปดเมตรครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับแล้วก็ราวที่ขึ้นไปบริเวณ บนบ้านครับก็เป็นแบบอลลอยเป็นอลูมิเนียมครับยกสูงจากตัวพื้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนโดยประมาณนะครับ เป็นแบบนี้ครับหน้าต่างก็จะเป็นบานยาวครับเขาเรียกว่าบานกระทุ้ง ข้างบนครับเชิงชายก็จะเป็นลายไม้เห็นไหมครับ กระเบื้องแผ่นเรียบตีลงไป บ้านสมัยใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันประมาณนี้นะครับ สวยดูหรูหรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าครับ นี่เลยสี่คูณแปดเมตรนะครับเอ้ยไม่ใช่สามคูณแปดเมตรครับ ข้างบนเรียบร้อยนะครับ ตามที่เห็นครับ โอเคสวยงามกันเลยทีเดียวเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านครับตัวเล็กนี่ตัวเล็กเราครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในบ้านครับ เป็นหลานๆนี่เข้ามาภายในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แบบนี้เลย เป็นกระจกครับเป็นประตูเอาเดินเข้ามาครับ ตรงมาปุ๊บน่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งครับนี่ครับ ด้านใน ข้างบนครับฝ้าเป็นฝ้าแบบนี้ครับ ตามที่เห็นครับงานค่อนข้างจะละเอียดเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ แบบนี้สวยงามนะครับข้างในห้องตรงนี้จะเป็นห้องโล่งห้องกว้างครับอยู่ที่ประมาณ สี่คูณหกเมตรโดยประมาณนะครับนี่ครับเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกประมาณนั้นแหละนะครับ ใหญ่กว้างยาวทีเดียวนะครับเพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อประมาณสัก ก่อนจะเข้าพรรษานะครับน่าจะประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวี กว้างใหญ่เลยนะครับตามที่เห็น นะครับสามห้องนอนครับ ห้องนอนแต่ละห้องก็คือ สี่คูณห้าเมตรนะครับทุกๆห้องเลยขออนุญาตเข้าไปดูสักห้องหนึ่งครับอย่างเช่นห้องนี้ อืมตัวเล็กเปิดให้พาดูหน่อยลูกนี่ไงเจ้าของบ้านเขาตัวจริง อันนี้ห้องของหนูหรือเปล่าลูก แมนบ่แมนเนาะ นี่ครับเข้ามาโอ้ใหญ่เลยนะครับ สี่คูณห้าเมตรเปิดไฟได้ไหมลูก สวิตช์ไฟตรงไหนเอ่ย นี่ครับสี่คูณห้าเมตรดูรายละเอียดของงานของตัวบ้านครับตามที่เห็นครับนี่เลย เป็นประมาณนี้ครับก็จะติดผ้าม่านนะครับ สี่คูณห้าเมตรครับห้องขนาดใหญ่เลยนะฮะ ตามที่เห็น นี่ครับอีกหนึ่งห้อง กระเบื้องข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับเป็นลายแล้วแต่ว่าเราจะเลือกครับกระเบื้องก็จะเป็นลายหินอ่อนครับ โอเคครับเป็นแบบนี้อีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันนะครับคงจะ ขอดูเพียงห้องเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านท่านไม่อยู่ นะครับแต่ว่าให้โตเล็กนะครับได้พาดู ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันว่าเป็นอย่างไรเป็นแบบไหน นี่ครับห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับห้องน้ำ อืม ตามที่เห็นครับ เป็นแบบนี้ครับโอเคเลยทีเดียวครับ ขนาดอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า เมตรโดยประมาณนะครับ นี่ครับห้องน้ำสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเป็นแบบนี้ครับ นี่เลย ตามที่เห็นครับ ห้องน้ำ ปิดครับปั๊บ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนครับอืม ไปเลยครับ เปิดเข้าไปดูนะครับอ๋อเข้ามาแล้วทางด้านนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าห้องแต่ละห้องก็คือสี่คูณห้าเมตรนะครับ ใหญ่เลยนะครับ ตามที่เห็น เนี่ยครับโอ้สวยงามสวยงามเรียบร้อย นี่ครับข้างล่างกระบุงกระเบื้องเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลยเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเกิดว่าจะติดองค์ติดแอร์นั่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับ อันนี้คือห้องรับแขกครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับด้านซ้ายด้านนู้นครับตรงนี้เราเดินเข้าไปครับฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งท่านก็จะไว้เก็บของเก็บตู้เสื้อผ้าเก็บอะไรก็แล้วแต่ครับ ฝั่งด้านนี้นี่ทะลุไปด้านนู้นจะเป็นห้องครัวครับอ๋อตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องน้ำก็จะเท่าๆกันนะครับ เราข้ามมาที่ห้องครัวเลยนะครับเพราะห้องน้ำก็จะเหมือนกัน ห้องครัวนี้ขนาดกว้างใหญ่เลยนะครับนี่ครับ โอ้โห ขนาดห้องครัวนี้จะอยู่ที่สี่คูณห้านะครับ โดยประมาณครับด้วยสายตา นี่ครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ นี่บริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีตู้เก็บจานเก็บซิงค์อะไรต่างๆนะครับตามที่เห็น เรามีเจ้าของบ้านในการที่จะเดินให้คำแนะนำนะครับอืมเป็นประมาณนี้เลยครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแบบบ้านครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนได้ ตัดสินใจนะครับเป็นข้อมูลในการที่จะสร้างบ้านข้างหลังก็จะมีประตูครับเดินออก นี่ครับเราเดินมาดูบริเวณข้างหลังของตัวบ้านกันหน่อยครับ อืม นี่ครับอันนี้คือบริเวณข้างหลังของตัวบ้าน สีเทาครับสีเทาเข้มตัดกับสีเทาจางๆ ก็จะมีบัวครับบัวที่เป็นสีขาวคาดบริเวณหน้าต่างนะครับ โอเคนะครับทางด้านนี้ก็เช่นกัน ด้านนี้ครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะครับเป็นประมาณนี้ หน้าต่างสีขาวตัดกันกับ สีเทาเข้มอันนั้นข้างบนครับเชิงชายแล้วก็ตีขึ้นมา เป็นแบบนี้เลย โอเคครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการสร้างบ้านต่อไปตัวเล็กเรา ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับเรียบร้อยแล้ว